ได้ยินเสียงลูกนกร้องนะครับ ก็เลยเดินเข้ามาดูนะครับ เนี่ยเจอ ลูกนกกางเขนนะครับ จาก พ่อแม่ตัวเดิมนะครับ ที่เคยมา ทำรังแล้วก็ ออกไข่ไว้3ฟอง แต่ว่า เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ ที่รอดตายแล้วก็เติบโต อยู่ในสวนนี้นะครับ ตั้งแต่วันก่อนนะครับ ก็ได้ยินเสียงเหมือนลูกนกร้องนะครับ แต่ก็ ไม่คิดว่าจะมีลูกนกกางเขนอยู่บริเวณใกล้เคียงกับ นะครับ จุดเดิมที่ เป็นต้นมะพร้าวที่เขาเคย มาทำรังแล้วก็ฟักไข่ไว้นะครับ นี่ครับ แต่วันนี้เดินมาเจอนะครับ นี่ครับ มันกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยเจออยู่2ตัว แต่ไม่เห็นรังนะครับ ว่ารังอยู่ตรงไหน วันก่อนเดินมาดูก็ ไม่ มองหาไม่เจอนะครับ ว่ามีรัง มาทำเพิ่มใหม่ตรงไหนนะครับ แต่วันนี้ก็กลายเป็นว่า ลูกนกกางเขนก็ ฟักออกมาจากไข่แล้วก็ เติบโตแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเขา ออกมาจากรังแล้วนะครับ แต่เนี่ย ตัวไม่โตมากนะครับ น่าจะยังบินไม่ได้ด้วย แต่ว่าหล่นมาจากรังเองหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ2ตัวเลยครับเนี่ย กระดุกกระดุกตรงนี้อีกตัวนะครับเนี่ย ถ้าทิ้งไว้แบบเนี้ย น่าจะเป็นเหยื่อของ สัตว์นักล่านะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเหยื่อของพวกมดแดงเลยนะครับ หรือมดละเอียด ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำอย่างไรดี อาจจะ หยิบเขานะครับ แต่คงไม่ใช้มือหยิบอะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี กลิ่นมือเราเนี่ยติดที่ตัวลูกนกนะครับทำให้ แม่นกเนี่ยเขาอาจจะไม่เข้ามาหาลูกนกอีกนะครับ นี่ก็ เนี่ยพ่อแม่นกเขาก็ร้องอยู่ ใกล้ๆเราเนี่ยครับ ก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่า วันก่อนเองเนี่ยก็ยังเพิ่งเห็นลูกนกตัวแรกนะครับ ตัวที่ ฟักมาจากไข่แล้วเหลือรอดตัวเดียวนะครับ ก็ยังบินวนเวียนอยู่ในสวนกับ พ่อแม่เขาอยู่นะครับ แล้วกลายเป็นว่าเหมือนกับพ่อแม่เขาเองเนี่ยก็มาออกไข่แล้วก็ ฟักไข่อีกคอกนึง ติดๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองซ่อมรังเก่าก่อนนะครับ เนี่ยครับรังเก่าเขา แล้วก็เดี๋ยวจะ หยิบลูกนกนะครับ ขึ้นไปไว้ รอพ่อแม่เขาเมื่อกี้ เห็นมีตัวพ่อแม่เขาเนี่ย บินวนมาอ้อมด้านหลังไปนะครับ เดี๋ยวลองดูว่า จะซ่อมแซมยังไงตรงนี้ก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนลมก็เริ่มมีเค้าฝนมาแล้วนะครับ ถ้าปล่อยไว้เนี่ย ตรงนี้เป็นที่รับน้ำเลยนะครับ น้ำท่วม น่าจะทำให้เขา ไม่สามารถมีชีวิตอยู่รอดได้แน่นอนครับ ตอนนี้ก็ ย้ายลูกนกเข้ามาไว้อยู่ ในรังไข่ของไก่ที่เลี้ยงนะครับ คือมองแล้วเนี่ย จาก ต้นมะพร้าวเดิมนะครับ จากรังเดิมของเขาเนี่ยที่อยู่บนต้นมะพร้าวเนี่ยครับ สภาพมันไม่ค่อยน่าจะ แข็งแรงพอนะครับ แล้วก็ลูกนกเนี่ย เขาเริ่มที่จะ ไต่ปากรังนะครับ เตรียมที่จะเหมือนกับ จะออกจากรังได้แล้วเหมือนกันนะครับ กลัวว่าจะเหมือนกับคอกพี่เขาอะครับ ที่ พอลมฝนมาเนี่ย เขาหล่นลงมาจากรังได้นะครับ ทำให้ ตายไปซะ2ตัวนะครับ ก็เลยคิดว่าคงจะไม่ซ่อมรังข้างบน รังเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยว คงจะ ย้ายเขานะครับ จากจุดนี้ครับที่เราเจอเขาเนี่ย ก็ ไม่ไกลกันนะครับ ก็ย้ายมาไว้ที่รังนะครับ ของ ไก่ที่เลี้ยงไว้นะครับ ตรงนี้ก็มาทำเพิ่งออก เพิ่งฟักเป็นตัวไปอะครับ ก็เลยลองนำลูกนกมาไว้ที่นี่น่าจะปลอดภัยกว่านะครับ มันจะมีพื้นที่ ให้เขา ได้ อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็ แม่นกเนี่ยก็น่าจะ ไม่ได้ผิดสังเกตมากนักนะครับ เพราะว่าก็ยังอยู่ใกล้กับจุดที่เราเจอลูกนกตกลงมานะครับ แล้วก็เดิมเนี่ยผมก็จะทำที่ เป็นที่กันแดดกันฝนให้กับ แม่ไก่ที่มากกไข่อยู่รังนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็หาพวก ใบตองแห้งนะครับ มา ปิดตามช่องไม่ให้น้ำไหลลงมาเพิ่มเติมนะครับ แต่ก็ ไม่ได้ว่าปิดแน่นหนามากนะครับ ก็ปล่อยตามธรรมชาติอยู่ ประมาณนึงเหมือนกันนะครับ ซึ่ง อันเนี้ยก็คิดว่าน่าจะ ปลอดภัยสำหรับลูกนกคู่นี้ในค่ำคืน ที่อาจจะมีฝนตกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้านะครับจะลองมาดูอีกทีว่า เขายังอยู่ดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็แม่นกเนี่ยเขาก็ บินวนเวียนอยู่โดยรอบนี้นะครับ แล้วก็ ยังเจอ ตัวคอกพี่เขานะครับ ก็ยังบิน มากับพ่อแม่เขาอยู่นะครับ ก็สำหรับคืนนี้นะครับเขาน่าจะ อยู่ในรังที่อบอุ่นนี้ได้อย่างปลอดภัยนะครับ ตัวพ่อแม่ บินวนเวียนอยู่ตรงรังที่เรานำลูกนก เข้าไปไว้แล้วนะครับ อยู่ตรงนั้นตัวนึงนะครับ นี่ ก็ร้องอยู่ใกล้ๆกันนะครับ เขาก็พยายามบินไปตรงจุด เดิมที่เรานำลูกนกขึ้นมานะครับ แต่เขาไม่เจอลูกนกเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวลูกเขาคงจะเรียกพ่อแม่เขาเข้าไปในรังครับว่าอันนี้นะครับ